8 วิธีการเช็คแอร์ด้วยตัวเองง่ายๆ มีอะไรบ้าง อากาศร้อนๆแบบนี้การได้ทำงานหรือพักผ่อนในห้องแอร์เป็นสิ่งที่ดีที่สุด แต่ถ้าแอร์มีปัญหาบอกได้เลยว่าไม่ดีแน่ๆ หากเพื่อนๆไม่มีการตรวจเช็คหรือไม่ทราบสาเหตุ วันนี้ buildingville ได้รวบรวมวิธีเช็คแอร์ด้วยตนเองมาฝาก มีอะไรบ้างไปดูกันเลย 1. เช็คขนาด BTU เพราะขนาดเครื่องทำความเย็นของแอร์ต้องมีการติดตั้งให้เหมาะสมกับขนาดของห้อง ซึ่งมีผลโดยตรงต่อความเย็นของแอร์ ถ้าขนาด BTU ใหญ่เกินไปจะทำให้แอร์ตัดบ่อย แต่ถ้าขนาด BTU ต่ำเกินไปจะทำให้แอร์เสียเร็ว 2. เช็คจำนวนคนและอุณหภูมิห้อง หากจำนวนคนในห้องมีจำนวนมากเกินไป หรืออุณหภูมิห้องภายในและภายนอกมีอากาศร้อน จะส่งผลให้แอร์เย็นช้า จะต้องใช้เวลาสักพักค่อยๆให้แอร์เพิ่มความเย็น 3. เช็คการทำงานของคอมเพรสเซอร์ เช็คดูคอมเพรสเซอร์ของแอร์ว่ามีการทำงานอยู่หรือไม่ หากมีการทำงานอยู่ แต่แอร์ยังไม่เย็นควรสับเบรกเกอร์ของแอร์อีกรอบ และถ้ายังไม่ติดหรือไม่มีการทำงานใดๆ ควรรีบแจ้งช่างแอร์ทันที 4. เช็ครีโมทแอร์เพื่อดูการตั้งค่าที่ตั้งค่าไว้ หากตั้งค่าไว้ที่พัดลม ควรปรับการตั้งค่าใหม่ ไม่อย่างนั้นแอร์จะเย็นช้า 5. เช็คน้ำยาแอร์รั่ว ให้สังเกตแอร์ว่ามีน้ำไหล หรือมีคราบเปื้อนบริเวณท่อแอร์หรือไม่ หรือการนำแปรงไปจุ่มฟองสบู่ หรือน้ำยาล้างจาน จากนั้นทาบริเวณท่อแอร์ หากมีฟองอากาศ หรือมีเสียงที่บริเวณท่อแอร์เป็นสัญญาณว่าน้ำยาแอร์รั่ว 6. เช็คฟิลเตอร์ตัน หากตันด้วยฝุ่นหรือคราบสิ่งสกปรกต่างๆ ให้นำฟิลเตอร์ออกไปทำความสะอาด แค่นี้แอร์ก็จะกลับมาทำงานและให้ความเย็นได้ตามปกติ 7. เช็คการล้างแอร์ หากไม่ได้ล้างแอร์มานานเป็นอีกหนึ่งสาเหตุของแอร์ตัดและแอร์ไม่เย็น เพราะคราบสกปรกฝุ่นละออง สะสมอยู่ในแผงคอยล์ทำให้แอร์ระบายความร้อนและความเย็นไม่สะดวก 8. เช็คสิ่งกีดขวางของช่องทางลมแอร์ สิ่งกีดขวางหรือตำแหน่งการติดตั้งแอร์อาจจะอยู่ในจุดที่ไม่เหมาะสม เช่น ฉากกั้นแอร์ที่ทำให้แอร์กระจายเพียงจุดเดียว หรือติดตั้งแอร์สูงหรือต่ำเกินไป